เป็นมิตรภาพที่สวยงาม เป็นมิตรภาพดีๆ อีกหนึ่งมิตรภาพค่ะ หลังจากที่กลับมาเจอกันสำหรับคู่ของหนุ่มกันนภัทรและนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่เขาก็เคยคบหาดูใจกันมานานถึง เจ็ด ปี ก่อนที่จะเลิกรากันไป และไม่ได้ติดต่อกันค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่กันฐิสาก็ได้มาร่วมงานกันอีกครั้ง ในรายการร้องข้ามกำแพง จนทำเอา เอฟ ซี ได้เห็นความเข้ากันเข้ากันของเคมี ระหว่างกันและฐิสาในรายการ ถึงกับเชียร์ให้ทั้งคู่ return อีกครั้งค่ะ และต่อมาก็มีอีเวนท์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันบ่อยขึ้น ล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์สุด cute ที่ทำเอาใครได้เห็นต้องถึงกับร้องกรี๊ดจนเก็บอาการกันไม่อยู่เลยล่ะค่ะ เมื่อหนุ่มกันได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนๆ ที่ได้มาร่วมฉลองยินดีกับคอนโดใหม่ และในเฟรมนี้ก็มีสาวฐิสาอยู่ร่วมเฟรมด้วยค่ะ งานนี้ทำแฟนๆแซวกันสนั่นว่ากันฐิสาเขาเปิดตัวแล้วหรือเปล่า ว้าวว้าวว้าวเฟรมของคนสำคัญ ที่มีแต่คนสำคัญสำคัญของกันทั้งนั้นเลยอะเนอะเพื่อนสำคัญในชีวิต ฐิสาสำคัญในหัวใจใช่ไหมล่ะคะ น่ารักสุดๆ บันเทิงเดลี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการเปิดตัว เอ้ย กับคอนโดใหม่ของกันด้วยนะ